พรผู้สร้างนะคะ คณะผู้ดูงานทั้งคณะ เจ้าหน้าที่ที่ต้อนรับและให้คำแนะนำในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง และก็ทีมงานน้องๆนะคะโฮมสกูลนะคะ ก็เป็นการประทับใจมากนะคะ ที่มาในครั้งนี้แล้วก็คิดว่าทีมงานองค์การบริหารส่วนตำบลตะปานก็มีโอกาสดีๆนะคะ ที่ได้มาเยือนสถานที่แห่งนี้ และเป็นภาพความประทับใจนะคะ ได้ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ในเรื่องของการอยู่ร่วมกันการจัดการชุมชนนะคะ ในเรื่องของพื้นฐานของการสร้างจิตใจอะค่ะ ให้มีความรักความสามัคคีในการอยู่ร่วมกันได้นะคะ ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณทางทีมงานพรผู้สร้างนะคะ ที่ได้ให้ความรู้และก็แนวคิดต่างๆ ในการดำเนินชีวิตนะคะ คิดว่าการมาทัศนศึกษาดูงานในครั้งนี้ของทีมงานอปพรนะคะ ซึ่งก็บางส่วนก็จะเป็นทีมงานของผู้นำชุมชนนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะนำแนวคิดประสบการณ์นะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ น่าจะเป็นเกร็ดประเด็นความรู้ที่ในการที่สามารถเราไปประยุกต์ใช้กับในการดำเนินชีวิตของเราในหมู่บ้านของเราและชุมชนของเรานะคะ เพื่อพัฒนาประเทศไทยนะคะ รักประเทศไทยประเทศไทยต้องยืนยงอยู่นะคะ ด้วยพื้นฐานของการมีส่วนร่วมของทุกคนนะคะ ที่มีจิตใจดีในการบริหารจัดการต่อไปนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ